ว่าด้วยทุกข์ คำว่าทุกข์ในคำว่าทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้นอธิบายว่า ชาติทุกข์ชราทุกข์ พยาธิทุกข์มรณะทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทุกข์ ทุกข์เนื่องจากการเกิดในนรก ทุกข์เนื่องจากการเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ทุกข์เนื่องจากการเกิดในเปตวิสัย ทุกข์เนื่องจากการเกิดในโลกมนุษย์ ทุกข์เนื่องจากการถือกำเนิดในครรภ์ ทุกข์เนื่องจากการอยู่ในครรภ์ ทุกข์เนื่องจากการคลอดจากครรภ์ ทุกข์ที่สืบเนื่องมาจากผู้เกิด ทุกข์ของผู้เกิดที่เนื่องมาจากผู้อื่น ทุกข์ที่เกิดจากความพยายามของตนเอง ทุกข์ที่เกิดจากความพยายามของผู้อื่น ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ทุกข์ที่เกิดจากสังขาร ทุกข์ที่เกิดจากความแปรผัน โรคทางตา โรคทางหู โรคทางจมูก โรคทางลิ้น โรคทางกาย โรคศีรษะ โรคหู โรคปาก โรคฟัน โรคไอ โรคหืด ไข้หวัด ไข้พิษ ไข้เสื่อมซึม โรคท้อง เป็นลมสลบ ลงแดง จุกเสียด อหิวาตกโรค โรคเรื้อน ฝี กลาก มองคร่อ ลมบ้าหมู หิดเปื่อย หิดด้าน หิด หูด โรคละลอก โรคดีซ่าน โรคเบาหวาน โรคเริม โรคพุพอง โรคลินสีดวงทวาร ความเจ็บป่วยที่เกิดจากดี ความเจ็บป่วยที่เกิดจากเสมหะ ความเจ็บป่วยที่เกิดจากลม ไข้สันนิบาต ความเจ็บป่วยที่เกิดจากการเปลี่ยนฤดูกาล ความเจ็บป่วยที่เกิดจากการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถที่ไม่ได้ส่วนกัน ความเจ็บป่วยที่เกิดจากความภาคเพียรเกินกำลัง ความเจ็บป่วยที่เกิดจากผลกรรม ความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ ทุกข์ที่เกิดจากสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลาน ทุกข์เพราะมารดาตาย ทุกข์เพราะบิดาตาย ทุกข์เพราะพี่ชายน้องชายตาย ทุกข์เพราะพี่สาวน้องสาวตาย ทุกข์เพราะบุตรตาย ทุกข์เพราะธิดาตาย ทุกข์เพราะความพินาศของญาติ ทุกข์เพราะโภคทรัพย์พินาศ ทุกข์เพราะความเสียหายที่เกิดจากโรค ทุกข์เพราะศีลวิบัติ ทุกข์เพราะทิฏฐิวิบัติ ความเกิดขึ้นแห่งธรรมเหล่าใดปรากฏในเบื้องต้น ความดับแห่งธรรมเหล่านั้น ย่อมปรากฏในเบื้องปลาย วิบากอาศัยกรรม กรรมอาศัยวิบาก รูปอาศัยนาม นามอาศัยรูป นามรูปเป็นไปตามชาติ ชราติดตาม พยาธิครอบงำ มรณะย่ำยี ตกอยู่ในความทุกข์ ไม่มีที่ปกป้อง ไม่มีที่หลีกเร้น ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อาศัย นี้ตรัสเรียกว่าทุกข์ ทุกข์นี้เป็นภัย เป็นภัยใหญ่ เป็นเครื่องบีบคั้น เป็นสิ่งกระทบกระทั่ง เป็นอันตราย เป็นอุปสรรคของโลกนี้ รวมความว่าทุกข์เป็นภัยที่ใหญ่ของโลกนั้น ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อชิตะ โลกถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ โลกไม่สดใสเพราะความตระหนี่และความประมาท เราเรียกความอยากว่าเป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น สาม ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ กระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในที่ทั้งปวง อะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย อะไรปิดกั้นกระแสทั้งหลายได้ คำว่ากระแสทั้งหลาย ในคำว่ากระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในที่ทั้งปวง ได้แก่ กระแสตัณหา กระแสทิฏฐิ กระแสกิเลส กระแสทุจริต กระแสอวิชชา คำว่าในที่ทั้งปวงได้แก่ อายตนะทั้งปวง คำว่าย่อมไหลไปได้แก่ ย่อมไหลไป คือซ่านไป หลั่งไหล เป็นไป อธิบายว่ากระแสจากตา ย่อมไหลไปคือ ซ่านไป หลั่งไปเป็นไปในรูป กระแสจากหูย่อมไหลไป ในเสียง กระแสจากจมูกย่อมไหลไป ในกลิ่น กระแสจากลิ้นย่อมไหลไป ในรส กระแสจากกายย่อมไหลไป ในโผฏฐัพพะ กระแสจากใจย่อมไหลไป คือซ่านไปหลั่งไป เป็นไปในธรรมารมณ์ คือรูปตัณหาย่อมไหลไป คือซ่านไปหลั่งไปเป็นไปทางตา สัทธตัณหาย่อมไหลไป คือซ่านไปหลั่งไป เป็นไปทางหู คันธตัณหาย่อมไหลไป ทางจมูก รสตัณหาย่อมไหลไป ทางลิ้น โผฏฐัพพะตัณหาย่อมไหลไป ทางกาย ธรรมตัณหาย่อมไหลไป คือซ่านไป หลั่งไหล เป็นไปทางใจ รวมความว่ากระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในที่ทั้งปวง คำว่าดังนี้ในคำว่าท่านอชิตะทูลถามดังนี้ เป็นบทสนธิเป็นคำเชื่อมบทเป็นคำที่ทำบทให้บริบูรณ์เป็นความสัมพันธ์แห่งอักษรเป็นความสละสลวยแห่งพยัญชนะ คำว่าดังนี้นี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน คำว่าท่านเป็นคำกล่าวด้วยความรัก เป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าท่านนี้เป็นคำกล่าวที่มีความเคารพและความยำเกรง คำว่าอชิตะ เป็นชื่อของพราหมณ์นั้นคือเป็นการกล่าวถึงการขนานนามการบัญญัติ ชื่อที่เรียกกัน ชื่อการตั้งชื่อ ชื่อที่ตั้งให้ภาษาพยัญชนะ ชื่อเรียกเฉพาะ รวมความว่าท่านอชิตะทูลถามดังนี้ คำว่าอะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายอธิบายว่าอะไรเป็นเครื่องขวางเครื่องกั้น คือเครื่องป้องกันรักษาคุ้มครองกระแสทั้งหลาย รวมความว่าอะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย คำว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอกทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย อธิบายว่าขอพระองค์โปรดตรัสคือโปรดบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผย จำแนกทำให้ง่ายประกาศทำเครื่องขวางเครื่องกั้น เครื่องป้องกัน รักษาคุ้มครองกระแสทั้งหลาย รวมความว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอกทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย คำว่าอะไรปิดกั้นกระแสทั้งหลายได้ อธิบายว่า กระแสทั้งหลายถูกอะไรปิดกั้น คือถูกตัดขาด จึงไม่ไหลไป ไม่ซ่านไป ไม่หลั่งไหล ไม่เป็นไป รวมความว่าอะไรปิดกั้นกระแสทั้งหลายได้ ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ กระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในที่ทั้งปวง อะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย อะไรปิดกั้นกระแสทั้งหลายได้ สี่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อชิตะ กระแสเหล่าใดในโลกสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้นได้ เรากล่าวทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย ปัญญาปิดกั้นกระแสเหล่านั้นได้ คำว่ากระแสเหล่าใดในโลกอธิบายว่า กระแสเหล่านั้นใด ที่เราตอบชี้แจงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่าย ประกาศไว้ คือกระแสตัณหา กระแสทิฏฐิกระแสกิเลสกระแสทุจริตกระแสอวิชชา คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก มนุษยโลกเทวโลกขันธโลก ธาตุโลกอายตนะโลกรวมความว่ากระแสเหล่าใดในโลก คำว่าอาชิตะเป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพราหมณ์นั้นโดยชื่อ คำว่าสติในคำว่าสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้นได้ อธิบายว่าสติคือความตามระลึกถึง ความระลึกได้เฉพาะหน้า สติคือความระลึกได้ความจำได้ ความไม่เลื่อนลอยความไม่หลงลืมสติคือสตินทรีย์ ที่เป็นใหญ่ สติพละสติเป็นกำลังสัมมาสติ ระลึกชอบสติสัมโพชฌงค์สติที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ธรรม เอกายนมรรค มรรคที่เป็นทางเอกนี้ตรัสเรียกว่าสติ คำว่าเป็นเครื่องกั้นอธิบายว่าเป็นเครื่องขวางเป็นเครื่องกั้น คือเป็นเครื่องป้องกันรักษาคุ้มครอง รวมความว่า สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้นได้ คำว่าเรากล่าวทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย อธิบายว่า เรากล่าวคือบอกแสดงบัญญัติ กำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่าย ประกาศเครื่องขวางเครื่องกั้น เครื่องป้องกันรักษาคุ้มครองกระแสทั้งหลาย รวมความว่า เรากล่าวทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย คำว่าปัญญาปิดกั้นกระแสเหล่านั้นได้ อธิบายว่า คำว่าปัญญาได้แก่ความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ความไม่หลงงมงายความเลือกเฟ้นธรรมสัมมาทิฏฐิ คำว่าปัญญาปิดกั้นกระแสเหล่านั้นได้ อธิบายว่ากระแสเหล่านั้นปัญญาปิดกั้นได้ คือตัดขาดไป จึงไม่ไหลไป ไม่ซ่านไป ไม่หลั่งไหล ไม่เป็นไป กระแสเหล่านั้นปัญญาของผู้รู้ ผู้เห็นอยู่ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ปิดกั้นได้คือ ตัดขาดไป จึงไม่ไหลไปไม่ซ่านไป ไม่หลั่งไหล ไม่เป็นไป กระแสเหล่านั้นปัญญาของผู้รู้ ผู้เห็นอยู่ว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ปิดกั้นได้ คือตัดขาดไป จึงไม่ไหลไป ไม่ซ่านไป ไม่หลั่งไหล ไม่เป็นไป กระแสเหล่านั้นปัญญาของผู้รู้ ผู้เห็นอยู่ว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ปิดกั้นได้ คือตัดขาดไป จึงไม่ไหลไปไม่ซ่านไป ไม่หลั่งไหลไม่เป็นไป